กรรมเปรียบด้วยก้อนเกลือ ภิกขุทั้งหลายใครพึงกล่าวว่า คนทำกรรมอย่างใดอย่างใดย่อมเสวยกรรมนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นดังนี้ เมื่อเป็นอย่างนั้น การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ก็มีไม่ได้ ช่องทางที่จะทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบก็ไม่ปรากฏ ส่วนใครกล่าวว่า คนทำกรรมอันจะพึงให้ผลอย่างใดอย่างใด ย่อมเสวยผลของกรรมนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นดังนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้ การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ย่อมมีได้ ช่องทางที่จะทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบก็ย่อมปรากฏ ภิกขุทั้งหลายบาปกรรมแม้ประมาณน้อยที่บุคคลบางคนทำแล้ว บาปกรรมนั้นย่อมนำเขาไปนรกได้ บาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกันนั้นบางคนทำแล้ว กรรมนั้นเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม คือกรรมที่ให้ผลในปัจจุบัน ไม่ปรากฏผลมากต่อไปเลย บาปกรรมแม้ประมาณน้อยบุคคลชนิดไรทำแล้วบาปกรรมนั้นจึงนำเขาไปนรกได้ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้มีกายมิได้อบรมมีศีลมิได้อบรมมีจิตมิได้อบรม มีปัญญามิได้อบรม มีคุณความดีน้อย เป็นอัปปาตุมะคือผู้มีใจคับแคบใจหยาบ เป็นอัปปะทุกขวิหารี คือมีปกติอยู่เป็นทุกข์ด้วยเหตุเล็กน้อย บาปกรรมแม้ประมาณน้อยบุคคลชนิดนี้ทำแล้ว บาปกรรมนั้นย่อมนำเขาไปนรกได้ บาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกัน บุคคลชนิดไรทำแล้ว กรรมนั้นจึงเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม ไม่ปรากฏผลมากต่อไปเลย บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้มีกายมีศีลมีจิตมีปัญญาได้อบรมแล้ว มีคุณความดีมาก เป็นมหาตมะ คือผู้มีใจกว้างขวาง เป็นอัปปมาณวิหารี คือมีปกติอยู่ด้วยธรรมอันหาประมาณมิได้ บาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกันนั้นบุคคลชนิดนี้ทำแล้ว กรรมนั้นเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม ไม่ปรากฏผลมากต่อไปเลย ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษใส่เกลือลงไปในถ้วยน้ำเล็กๆหนึ่งก้อน เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร น้ำอันน้อยในถ้วยน้ำนั้นจะกลายเป็นน้ำเค็มไม่น่าดื่มไปเพราะเกลือก้อนนั้นใช่ไหม เป็นเช่นนั้นพระเจ้าข้า ข้อนั้นเพราะเหตุอะไรเล่า เพราะเหตุว่า น้ำในถ้วยน้ำนั้นมีน้อยมันจึงเค็มได้เพราะเกลือก้อนนั้นพระเจ้าข้า เปรียบเหมือนบุรุษใส่เกลือก้อนขนาดเดียวกันนั้นลงไปในแม่น้ำคงคา เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร น้ำในแม่น้ำคงคานั้นจะกลายเป็นน้ำเค็มดื่มไม่ได้เพราะเกลือก้อนนั้นหรือ หามิได้พระเจ้าข้า ข้อนั้นเพราะเหตุอะไรเล่า เพราะเหตุว่า น้ำในแม่น้ำคงคามีมาก น้ำนั้นจึงไม่เค็มเพราะเกลือก้อนนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้น บาปกรรมแม้ประมาณน้อยบุคคลบางคนทำแล้วบาปกรรมนั้นย่อมนำเขาไปนรกได้ ส่วนบาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกันนั้น บางคนทำแล้วกรรมนั้นเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรมไม่ปรากฏผลมากต่อไปเลย ภิกขุทั้งหลายคนบางคนย่อมผูกพันเพราะทรัพย์แม้กึ่งกหาปณะ แม้หนึ่งกหาปณะ แม้ร้อยกหาปณะ ส่วนบางคนไม่ผูกพันเพราะทรัพย์เพียงเท่านั้น คนอย่างไรจึงผูกพันเพราะทรัพย์แม้กึ่งกหาปณะ คนบางคนในโลกนี้เป็นคนจนมีสมบัติน้อยมีโภคะน้อย คนอย่างนี้ย่อมผูกพันเพราะทรัพย์แม้กึ่งกหาปณะ คนอย่างไรไม่ผูกพันเพราะทรัพย์เพียงเท่านั้น คนบางคนในโลกนี้เป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคะมาก คนอย่างนี้ย่อมไม่ผูกพันเพราะทรัพย์เพียงเท่านั้นฉันนั้นนั่นแหละ ภิกขุทั้งหลายบาปกรรมแม้ประมาณน้อยบุคคลบางคนทำแล้ว บาปกรรมนั้นย่อมนำเขาไปนรกได้ ส่วนบาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกันนั้น บุคคลบางคนทำแล้วกรรมนั้นเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรมไม่ปรากฏผลมากต่อไปเลย